เนื้อปลานะทุกคนเนี่ย ปลาปลาช่อนเนาะ ปลาช่อนที่ต้มไปกับมะเขือนะทุกคน แต่ตัวไม่ใหญ่หรอกเนาะยังไม่ใส่ไปเนาะ น่าจะได้แล้วเนาะ แล้วเราก็ ใส่มะเขือทุกคน มะเขือที่ยายไม้ต้มแล้วเนาะ ยายไม้ไม่ได้ใส่เยอะนะเพราะว่าเป็นพริกขี้หนูจะเผ็ดนะทุกคน จะเผ็ดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ต้องตำแรงนะ ตำมะเขือแล้วแต่แล้วแต่เรียกนะคะเนาะเรียกไม่เหมือนกันนะคะทุกคน มะเขือมีปลาด้วยเนื้อปลานะคะเนาะ มีเขือแล้วแต่แล้วแต่เรียกนะคะเนาะเรียกไม่เหมือนกันนะคะทุกคน มะเขือมีปลาด้วยเนื้อปลานะคะเนาะ มี โอเคเขือแล้วแต่แล้วแต่เรียกนะคะเนาะเรียกไม่เหมือนกันนะคะทุกคน มะเขือมีปลาด้วยเนื้อปลานะคะเนาะ มีสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะมาป่นมะเขือเนาะ ป่นมะเขือใส่ปลานะคะเพื่อนๆนี่ยายมายจะใส่อ่า มีกระเทียมกับ โอเค ใส่หมดเลย ผงปรุงรสมีอยู่แล้วเนาะในน้ำปลาร้า เสียงน่าอร่อยจังเลยนะป่นปลานั่นแหละป่นปลาใส่มะเขือเพื่อนๆป่นปลาใส่มะเขือ โอเคคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะยายไม้ใส่ผงปรุงรสไปแล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ เราก็จะ ทำแบบนี้นะคะทุกคน หมุนหมุนหน่อยเนาะให้เขาเบาค่ะเพราะว่าเขาจะ เขาเปื่อยแล้วนะ เพราะว่าเราต้มแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ เพราะว่าเราไม่ได้ป่นเยอะเนาะทุกคนเนาะ ปลาช่อนหนึ่งตัวเราก็ตำปลาช่อนไปก่อนเพื่อ ตำปลาช่อนป่นปลาป่นปลาเนาะก็เหมือนคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะขออภัย ใช้มือจับนะคะทุกคน ไม่ต้องเอาละเอียดนะทุกคนเอาแค่บุบๆนะ นี่มันไม่ได้ใส่เยอะนะเพราะว่าเป็นพริกขี้หนูจะเผ็ดนะทุกคน จะเผ็ดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ต้องตำแรงนะ ตำเอาแบบหอมที่เราย่างไฟมาแล้วเนาะ นี่มันจะตำเลยนะคะทุกคน มาจ้ามาทำด้วยกันเนาะโอ้กล้องจะมาสั่นเลยเพื่อนๆ ทางบ้านยังมาเรียกเมียนบะเขือนะคะเนาะ ทางอื่นก็จะเป็นป่นมักนะคะเนาะ พอปลาเราละเอียดแล้วเนาะ ขออภัย ใช้มือจับนะคะทุกคน ไม่ต้องเอาละเอียดนะทุกคนเอาแค่บุบๆจะใส่น้ำเอ่อน้ำปลาร้าเนาะทุกคน น้ำปลาร้าที่เราต้ม ต้มแล้วเนาะ ใส่ไปนิดนึง ในนี้จะมีผงปรุงรสแล้วนะต้มใส่กับปลานี่คือยายไม้แกะเอาเนื้อเขาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตำไม่ต้องตำเลยเนาะ ตำเบาๆค่ะเพื่อนจะใส่น้ำเอ่อน้ำปลาร้าเนาะทุกคน น้ำปลาร้าที่เราต้มต้มแล้วเนาะ ใส่ไปนิดนึง ในนี้จะมีผงปรุงรสแล้วนะนะคะ พอปลาเราละเอียดแล้วเนาะ มะเขือนี่คือมะเขือขาวที่เราปลูกเองอยู่หลังบ้านนะคะเนาะ เนื้อปลานะทุกคนเนี่ย ปลาปลาช่อนเนาะ ปลาช่อนที่ต้มไปกับมะเขือนะทุกคน แต่ตัวไม่ใหญ่หรอกเนาะยายไม้ใส่ไปยายไม้ใส่ผงปรุงรสไปแล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ เราก็จะ ทำแบบนี้นะคะทุกคน หมุนหมุนหน่อยเนาะให้เขา ทางบ้านยายไม้เรียกเนียนบะเขือนะคะเนาะ ทางอื่นก็จะเป็นป่นมะ เนื้อปลานะทุกคนเนี่ย ปลาปลาช่อนเนาะ ปลาช่อนที่ต้มไปกับมะเขือนะทุกคน แต่ตัวไม่ใหญ่หรอกเนาะยายไม้ใส่ไปกับเนื้อปลาช่อนนะคะทุกคน เออ นี่ รับประทานกับผักกระโดนแล้วก็มี โอเคเรื่อยเนาะ ต้นหอม เห็นชัดไหมทุกคน เสร็จแล้วนะคะยายมาจะตักใส่จานเนาะต้มใส่กับ ปลานี่คือยายมาแกะเอาเนื้อเขาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตำไม่ต้องตำเลยเนาะ ตำเบาๆค่ะเพื่อนหอมที่เราย่างไฟมาแล้วเนาะ ยายมาจะตำเลยนะคะทุกคน มาจ้ามาทำด้วยกันเนาะโอ้กล้องจะมาสั่นเด้อเพื่อนๆเพื่อความหอมนะคะทุกคน กระเทียมเจียวเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะป่นมะเขือของเราวันนี้ขอมะเขือที่ไปเก็บมาตะกี้นี่แหละเพื่อนๆที่มาใส่แอบให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ นี่ก็ใส่ไปเลยทุกคนใส่มะเขือไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอาพริกพริกนี้พริกยี่ไม้ต้นเรื่อยเนาะ ต้นหอม เห็นชัดไหมทุกคน เสร็จแล้วนะคะยายมาจะตักใส่จานเนาะ ทางบ้านยังมาเรียกเนียนบะเขือนะคะเนาะ ทางอื่นก็จะเป็นป่นมะต้มใส่กับปลานี่คือยายไม้แกะเอาเนื้อเขาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตำไม่ต้องตำเลยเนาะ ตำเบาๆค่ะเพื่อนต้มใส่กับ ใส่กับปลากับมะเขือแล้วนะทุกคนพริกนี้เนาะ โอเคสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้จะมาป่นมะเขือเนาะ ป่นมะเขือใส่ปลานะคะเพื่อนๆนี่ยายไม้จะใส่อ่า มีกระเทียมก็ใส่น้ำอ่าน้ำปลาร้าเนาะทุกคน น้ำปลาร้าที่เราต้ม ต้มแล้วเนาะ ใส่ไปนิดนึง ในนี้จะมีผงปรุงรสแล้วนะต้มใส่กับปลานี่คือยายไม้แกะเอาเนื้อเขาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตำไม่ต้องตำเลยเนาะ ตำเบาๆค่ะเพื่อนใส่กับเนื้อปลาช่อนนะคะทุกคน นี่ รับประทานกับผักกระโดนแล้วก็มี เขือแล้วแต่แล้วแต่เรียกนะคะเนาะเรียกไม่เหมือนกันนะคะทุกคน มีมะเขือมีปลาด้วยเนื้อปลานะคะเนาะ มี นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอาพริกพริกนี้พริกยี่ไม้ตัว จะได้แล้วเนาะ แล้วเราก็ ใส่มะเขือทุกคน มะเขือที่ยายไม้ต้มแล้วนี่คือผักที่เราจะกินกับเย็นนี้นะคะทุกคน เอ่อดอกข่ามีผักกระถินด้วยทุกคนจ้ะนี่ เนื้อปลานะทุกคนเนี่ย ปลาปลาช่อนเนาะ ปลาช่อนที่ต้มไปกับมะเขือนะทุกคน แต่ตัวไม่ใหญ่หรอกเนาะยายไม้ใส่ไป โอเค ขออภัยเด้อเสียงดังนะทุกคน พอป่นปลา เอ่อกะว่า ละเอียดแล้วนะขออภัย ใช้มือจับนะคะทุกคน ไม่ต้องเอาละเอียดนะทุกคนเอาแค่บุบๆต้มใส่กับ ใส่กับปลากับมะเขือแล้วนะทุกคนพริกนี้เนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ นี่คือผักที่เราจะกินกับเย็นนี้นะคะทุกคน ต้มใส่กับ ใส่กับปลากับมะเขือแล้วนะทุกคนพริกนี้เนาะ ต้มใส่กับปลานี่คือยายไม้แกะเอาเนื้อเขาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตำไม่ต้องตำเลยเนาะ ตำเบาๆค่ะเพื่อนนี่คือผักที่เราจะกินกับเย็นนี้นะคะทุกคน เนื้อปลานะทุกคนเนี่ย ปลาปลาช่อนเนาะ ปลาช่อนที่ต้มไปกับมะเขือนะทุกคน แต่ตัวไม่ใหญ่หรอกเนาะไม่ใส่ไป ขออภัยเด้อเสียงดังนะทุกคน พอป่นปลา เอ่อกะว่า ละเอียดแล้วเรื่อยเนาะ ต้นหอม เห็นชัดไหมทุกคน เสร็จแล้วนะคะยายมาจะตักใส่จานเนาะ มะเขือนี่คือมะเขือขาวที่เราปลูกเองอยู่หลังบ้านนะคะเนาะ ยายมาขออภัย ใช้มือจับนะคะทุกคน ไม่ต้องเอาละเอียดนะทุกคนเอาแค่บุบๆเพราะว่าเราไม่ได้ป่นเยอะเนาะทุกคนเนาะ ปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วก็ตำปลาช่อนไปก่อนเพื่อ ตำปลาช่อนป่น